สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กวางจะมาแนะนำละครเรื่องสาวสองวิญญาณ ทางช่อง 7HD บทประพันธ์ของแก้วเก้า ผลงานจากค่ายมีเดียซีนนำแสดงโดย จิณณ์ จิณณะ ประกบคู่กับมินนี่ ภัณฑิราเป็นครั้งแรก รวมด้วย ภูมิ เกียรติภูมิ มายด์ มาริสา พร้อมด้วยนักแสดงอีกคับคั่ง เป็นเรื่องราวของฝนแก้ว นักศึกษาสาววัย 21 ปี ชีวิตของเธอต้องดิ้นรน ทั้งเรียนและต้องทำงาน พอบ้านแตกสลายขาด เมื่อพลชัยผู้เป็นพ่อข้าราชการในหน่วยงานหนึ่งที่ต่างจังหวัด ไปมีเมียน้อยจนต้องเลิกกับแม่ และแม่จำเป็นต้องไปทำงานต่างประเทศ เลยทิ้งให้ฝนแก้วอยู่กับพ่อและแม่เลี้ยง ต่อหน้าพลชัยชวนใจทำตัวเป็นแม่เลี้ยงผู้เมตตา แต่พอลับหลังก็กลายร่างเป็นแม่เลี้ยงใจยักษ์ ทั้งโขกสับดุด่าสารพัด ฝนแก้วซึ่งเป็นคนไม่สู้คน ได้แต่พยายามอดทน แต่นั่นยิ่งทำให้ชวนใจข่มเหงฝนแก้วหนักขึ้นเรื่อยๆ ฝนแก้วมีเพียงแพนกระเทยร่างบึกนักมวยเก่า ลูกจ้างร้านทำผมของชวนใจเท่านั้น ที่คอยช่วยเหลือและเป็นเพื่อนปรับทุกข์ ฝนแก้วถูกชวนใจบีบคั้น ด้วยการเอาเงินเบี้ยเลี้ยงที่พ่อให้ไปใช้ฟุ่มเฟือยทำให้ฝนแก้วมีเงินไม่พอใช้ เลยต้องไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นแคชเชียร์ที่ผับแห่งหนึ่ง ที่เดียวกับที่ดิษฐาเล่นดนตรีอยู่ ดิษฐาเป็นเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัย แต่เรียนคนละคณะ ดิษฐาชอบฝนแก้วและตามจีบมาตลอด แต่ฝนแก้วไม่เคยมีใจให้กับเขาเกินกว่าเพื่อน คืนหนึ่งฝนแก้วโดนแขกที่ร้านพยายามจะลวนลาม แต่ก็ได้ชวิน ชายหนุ่มหน้าตาดีเข้ามาขวางไว้ แต่กลายเป็นว่าแขกหื่นกามพาพวกมารุมชวินจนสลบไป โชคดีได้แพนที่มารับฝนแก้วช่วยไว้ได้ทัน ก่อนจะพบว่าชวินถูกขโมยกระเป๋าเงินและโทรศัพท์มือถือไปด้วย เมื่อชวินได้สติจึงยืมโทรศัพท์ฝนแก้วโทรตามให้เดีย ซึ่งเป็นเพื่อนกับชวินมาตั้งแต่สมัยเรียน เดียคิดเกินกว่าเพื่อนกับชวินมาตลอด แต่ชวินกลับไม่เคยเปิดใจยอมรับเดียเป็นแฟน ระหว่างรอเดีย ชวินหิวข้าว ฝนแก้วจึงพาชวินไปกินข้าวที่ตลาดเจริญลาภ ชวินกลับบ้านไปกับเดียด้วยความประทับใจในตัวฝนแก้ว ที่ถึงแม้จะมีเงินเพียงน้อยนิด แต่กลับมีน้ำใจเผื่อแผ่ รวมถึงความอาลัยในตลาดเจริญลาภ ที่ตัวเองมีความผูกพันมาตั้งแต่เด็ก เพราะชวินเป็นทายาทของเจ้าของตลาดนั่นเอง อวันตี แม่ของชวิน หายตัวไปตั้งแต่ชวินยังเด็ก จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร เมื่อชวินยังเด็กชยุทธกับอวันตีทะเลาะกันหลายครั้ง แต่ครั้งสุดท้ายทะเลาะขั้นรุนแรง พอชยุทธเข้าใจว่าอวันตีเป็นชู้กับประวิตรที่เป็นแฟนเก่าของอวันตี และเช้าวันต่อมา อวันตีก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชวนใจอยากเอาใจอาม่า หญิงชราที่เป็นลูกค้าประจำร้านทำผมของตน พ่วงโดยตำแหน่งเจ้าหนี้รายย่อย ด้วยการให้ฝนแก้วไปทำบุญเป็นเพื่อนอาม่า โดยไม่รู้เลยว่า งานบุญที่วัดขมิ้นของอาม่านั้น คืองานทำบุญล้างป่าช้า ในพิธีนี้เองก็เกิดสิ่งแปลกประหลาดขึ้น เมื่อไม้ชี้ผีของร่างทรงได้นำไปพบศพไร้ญาติศพหนึ่ง ที่ฝังอยู่ที่โคนต้นตะเคียนคู่ สภาพศพเหลือแค่กระดูก เพราะถูกฝังมานับ10 ปี และเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่ ก็บ่งบอกว่าเป็นคนมีฐานะ ฝนแก้วเกิดความสงสัย และสงสารในชะตากรรมของเจ้าของโครงกระดูก จึงตั้งจิตแผ่เมตตาและส่วนกุศลไปให้ โดยไม่รู้ตัวเลยว่า ฝนแก้วไม่ได้กลับบ้านไปกับอาม่าตามลำพัง แต่วิญญาณเจ้าของโครงกระดูกศพไร้ญาตินั้น ได้ติดตามฝนแก้วไปด้วย และวิญญาณตนนั้นก็คืออวันตี จุดเริ่มต้นของความสนุกที่จะมาปลุกให้ทุกคนตื่นเต้นลุ้นไปกับการตามหาฆาตกรตัวจริง พร้อมกับความผูกพันที่เกิดขึ้นกับฝนแก้วและชวินแบบไม่ทันตั้งตัว ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องสาวสองวิญญาณ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:45 น.ทางช่อง 7HD ออกอากาศตอนแรกวันพฤหัสที่ 24 พฤศจิกายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย